ฟังข่าวมื้อนี้นะครับ จากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ อันนี้ผมเอามาจากใน เฟซบุ๊ก นะครับ อ้อยและน้ำตาลนะครับ กะข่าวโดยรวมกับรัฐบาลจ่ายเงินรอบแรกช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ที่คุยกันนะครับว่าเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะน่าสิเข้าช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็จากที่อ่านข่าวนะครับก็เข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบก็คือเข้าแล้วล่ะ แต่ว่าที่ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวพี่น้องก็ลองเอาสมุดไปปรับที่ธนาคารธกสเบิ่งนะครับ คือคันเราไปปรับเบิ่งก็สิรู้ว่าเข้าบ่เข้าเนาะนะครับ ก็ ก็มีผู้ตกหล่นนำนะครับ ก็เพิ่นแจ้งว่าถ้าเกษตรกรชาวไร่อ้อยเข้าไปตรวจสิทธิ์นะครับ ใน ในไลน์ที่ว่าตรวจสิทธิ์อ้อยนะครับ คันรู้ว่าเราตกหล่นก็น่าสิเข้าไปแจ้งในระบบนะครับ พันกว่ารายพู้นล่ะครับ เห็นบอกว่ามีตกหล่นนะครับ ก็สิได้ระหว่างสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งเนาะ ได้ ได้หมื่นสอง แต่ว่าซื้อปุ๋ยกับซื้อยาฆ่าหญ้าหมดหมื่นเจ็ด ยังบ่ได้รวมค่าจ้างหว่านปุ๋ยกับค่าจ้างฉีดยาเดะนี่ก็หมดเกินแล้วครับนี่ครับ